อ่ะกินข้าว สวดมนต์แล้วบ่
หืม
มากินข้าวสวดมนต์
ก็ไหวขึ้นมา ไปป่า
นี่แกงว่าของก็ตักมาหลายเลย
หมดเลยละ
ตักหมดเลยบ่
อู้
เออเนี่ยแหละเบิ่งฝนโลดนี่
เขาว่ามัน เขาว่ามันฝ่ามืดซื่อๆได้ล่ะ
ว่าไอ้ไอ้ตัว
เออหูอื่นเบิ่งเขาจะเฮ็ดปวก
ภาพหลอก
เขา อืมบ่ร้อนเลย ต้องเรามันออกแล้ว
แต่มันตกถึงไอ้เชือกมันก็ออกกันบ่
อืม อืม เฮ็ดปวกไงปวกขาว
อืม บอกไงไม่ออกก่อนเขา
อืม
เนี่ย
น่ะ
กูอาบน้ำมั้ง
ไปเอาตอนไหนเหมือนกับ
เอาอย่าง
ถูก
ที่ตัว
เขาไปจากโมงอ่ะ
บอกมันถาเอากลับประมาณเที่ยงมันไป
ไอ้อ่อ
นี่นึง
เอาไอ้อ่อมันยังว่าท่านกลับมันบอก
ที่บอกกลับแล้วมันเอามันเอาขิงว่ะ นี่นึงจะไปมืออื่น
อืม ไปยังงง แต่มันถ่าต้นเที่ยงใช่ไหม
เอาไปจะเช้า
อืม
ไปเอาห้องส่งแล้วก็มาหาห้องไก่ แต่ว่าไปห้องเป็นผงหลายอยู่
อ้อมไก่เอาตัวกันมันเห็นอยู่คน
เออ คือมันไก่ คือมันง่าย ไปเอาจะซึ่งอ่ะก็ แล่นลงมาป่าตัวนี้เลย แต่ว่าพูด ยันได้หามอยู่ ไปเอาไปดู
มันก็ย่างไก่ถูกอ้อมไปอ้อมมา
ฮะ
ระยะทางย่างหรอวะ
มันวิ่ง มันกลมเงยกลมเงยอ่ะ มันถือฝนมันยาวแล้ว
ไปบ่เค้ก ไปเก็บไว้ตู้บ่มื่น อิหยัง นี่ หนึ่งเขาเด้อ มีเขาดีปะล่ะ บ่เกี่ยว